โอ้โหกัดเว้ย โอ้ยเอาอยู่ครับผม มันน่าจะไปไหนไม่ได้นะ มันก็เลยแบบว่า มาอออยู่ตรงเนี้ยโอ้โหกัดครับผมเรียบร้อย โอ้ โหหมายสวยมาก โอ้ กัดไม่โดน โอ้โหกัดเว้ย โอ้ อือหือ หมายแตกเลย เฮ้ย โอ้ย เหยื่อ Ribroy สุดๆวิ่งยาวเลยอ่ะ เหยื่อเหลือน้อยอยู่ด้วยครับผมโอ้โห น่าจะเป็นช่อนน่ะ นะ โอเคดูใหม่ทริปนี้เราใช้เหยื่อ Ribroy นะฮะ มาตีช่อนช่วงเย็น ขอแค่รอดนะ <laughs> โอ้ ไม่มีทริปปลาช่อนเลยครับผมนะ นะ กับเหยื่อชนิดนี้ Ribroy Poly ครับผม ดูไหมอุ้ย โอ้โห หมายแตกเลยอะ น่าจะไม่เอาแล้วล่ะ เออ โอ้ โอ้ อุ้ยกัดกระชาก โอ้โห โอ้โห ส่งแล้วนะส่งไม่ทัน เฮ้ย รู้ไหม น่าจะไม่เอาแล้วอะ แถวนี้อือหือ โอ้ยเอาอยู่ครับผม วัดสิครับผมนี่ นี่นี่ครับผม นะ โอ้โหกัดอยู่สองครั้งครับผมนะ ช่อนด้วยเหยื่อพอลลี่ครับผมเรียบร้อย นี่ เป็นทริปสั้นๆแล้วกันนะครับผมหลังจากที่ห่างหายมานานกับทริปปลาช่อนทริปนี้ก็มาแล้วครับผม นะตัวนี้ก็โอ้โห ลูกกระตา เข้าลูกตาเลยโหดป่ะ โหดมากนะครับผมขออนุญาตนะครับ อือหือ ไซส์เนี่ยใส่แกงได้เลยนะ นะ แต่เราขอปล่อยดีกว่าครับผมนะ นี่ฮะ นี่ไซส์สวยเลย กับ เหยื่อพอลลี่ครับผมโอเค ไป ไปละ ไปดิ ไปดิ ไปแล้วครับผมโอเค โอเคดูต่อครับผม หัวฉีกเลยฮะ นะโอเคดูต่อ อุ้ย ใกล้ๆนี่เอง มันน่าจะไปไหนไม่ได้นะ มันก็เลยแบบว่า มาอออยู่ตรงเนี้ยโอ้โหกัดครับผมเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย สายวิ่งยาวแล้วนะ โอ้โห นึกว่าเสียเหยื่อไปแล้วนะเนี่ย หัวฉีกครับผม เกี่ยวได้อยู่ไหม เกี่ยวได้อยู่ครับผม โอ้โห โอ้โห อ่ากัดครับผมเรียบร้อย นี่ อุ้ยไปแล้ว ตัวนี้ เป็นไอโดครับผม เรียบร้อย ถึงว่า ทำไมมันกัดแล้วก็ปล่อยต้องรีบวัดส่งนานไม่ได้เป็นไอ้ป๊อกครับผมนะ โอ้โห พอลลี่เยินเลยครับผม นี่ โอ้ อุ้ย กัด โอ้ โห ช่อนใหญ่ ตัวนี้มีไซส์ นี่ฮะ โอ้โห โอเค เหยื่อ พอลลี่นะฮะเข้าไปอยู่ในคอ เรียบร้อยเลยนะฮะช่อนไซส์นี้ไซส์สวยเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ขอเก็บแล้วกันนะครับผมนะไซส์มันงามมากนะฮะ เก็บไว้ต้มยำได้เลยนะฮะนี่ฮะ โอเค ขอทิ้งท้ายด้วยตัวนี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมทริปนี้ สวัสดีครับ ว้าว